สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ งานล้างแอร์ฮิตาชิแบบถอดเปลือยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนี่คือการถอดออกมาแยกชิ้นส่วนทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นฮิตาชินะครับ เป็นตัวธรรมดานาโนไทเทเนียม ตัวนี้ถอดยากครับนะครับฮิตาชิเป็นแอร์ที่ถอดล้างยากพอสมควรนะครับ ในรุ่นก่อนนะ ให้มาดูสภาพก่อนนะครับ ตัวในนะครับ ตัวในบ้านมันก็จะเหลือแค่คอยเย็นแบบนี้นะครับ เหลือแค่นี้เลยนะครับ เราจะถอดทุกชิ้นนะครับยกเว้นแผงคอยเย็น ให้มาดูสภาพก่อนนะ ข้างในนะครับ เคยล้างแต่ธรรมดาเห็นไหม มันก็จะมีเม็ดเมือกเต็มเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช่างบอสล้างจะสะอาดได้แค่ไหนกัน มาดูกันครับ ตอนนี้นะ อะไรนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อย จากที่เป็นคราบเมือกคราบไคลนะคราบฝุ่นโคลนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดสะอาดจริงๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การล้างแอร์ฮิตาชิแบบถอดเปลือยนะครับ เปิดเครื่อง test เรียบร้อยครับ ติดต่อช่างบอสนะครับ 0991915164 เบอร์นี้นะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ช่างบอสลำลูกกาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ